สวัสดีครับ วันนี้กับ JAGUAR Channel แล้วครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ deck ที่เป็น deck จะเรียกยังไง deck สุดท้ายของกล่องสุ่มที่ผมเปิดครั้งที่แล้ว ซึ่ง deck เนี้ยผมจัดเสร็จตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปนั้นแล้ว แต่ว่าผมยังไม่รีวิวเพราะว่าเอาไป first pick เอาไว้ pick ทีหลัง ก็อยู่กับ deck มังกรโลหิตนะครับผม ซึ่ง deck นี้เป็น deck ที่สำหรับผมนะ โกงที่สุดในตอนนี้ แล้วก็เหตุผลที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเป็น deck กาก้าก็คือ deck นี้นะครับที่ต้องใส่กากิดเยอะ กับการยกเลิกยศกับการยกเลิก skill นั่นแหละครับมาเริ่มกันดีกว่า ก็จะเริ่มจาก buddy ของเรา Bloody Eye บอกว่า call cost จ่าย2 gauge แล้วนำการ์ด3ใบบนของกองเข้าสู่ soul จากนั้น เมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายจากความสามารถของ skill ฝั่งเรา จะทำ1 damage ใส่คู่แข่ง แล้วก็ skill เด่นของมันก็คือ เมื่อเรา attack phase ของคู่แข่งเลือก monster ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบยกเลิก skill ของการ์ดใบนั้น แล้วก็ให้การ์ดนั้นโจมตีใส่การ์ดนี้เป็นตัวแรกของ turn มี double soulguard counter attack ซึ่งผมอ๋ออธิบายก่อนว่า counter attack เนี่ยที่ที่แล้วผมพูดผิด เพราะว่ามันจะเอา power ไปตีกับ defense ของฝั่งตรงข้ามที่ตีตัวนี้เข้ามา อันนี้ผมพูดผิดนะอันนี้ผมมาแก้แล้วนะ โอเคไปสี่ใบ ต่อไปเป็น Endless Lector เป็นตัวสำรองจาก Bloody Eye บอกว่า call cost จ่าย2 gauge นำการ์ด2ใบบนสูงของกองเข้าสู่ soul แล้วก็ เมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายจากความสามารถ จะได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย เมื่อกี้ยิงหนึ่งนะ อันนี้ฮิวหนึ่ง แล้วก็ skill ที่คล้ายๆกัน แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่า skill คล้ายๆกันเลยทุกคน เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ยกเลิก skill นั่นแหละ แล้วก็มี triple soulguard แล้วก็ counter attack triple ก็คือตีได้สามครั้ง double ตีได้สองครั้งใส่สี่ต่อไปเป็นไซเรนไวท์บอกว่า call cost เอาจ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำการ์ดบนสูงของกองเข้าสู่ soul ถ้าหากมีมังกรเลือดที่เป็นไซส์3ในสนาม การ์ดนี้จะลดไซส์ลง3ก็คือเป็นไซส์0และ skill ที่ดีของมันก็คือ counter add เลือกมังกรเลือดในสนามเราหนึ่งใบ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ stand การ์ดนั้น skill นี้เกิดได้ turn ละครั้ง มี skill soulguard ต่อไปเป็น Eternity Age บอกว่า add ใน turn เราเอาการ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสู่ soul ของมังกรเลือด และจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill ของมันก็คือถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของมังกรเลือด มังกรเลือดใบนั้นจะได้ power บวก 3,000 บวก critical บวกหนึ่งแล้ว skill penetrate ใส่สี่ใบ เอาไว้ยัด soul Bloody Eye ไม่ก็ Eternity Age เมื่อกี้ก็ได้ ต่อไปเป็น Black Cloth skill คล้ายๆเมื่อกี้ก็คือยัด soul แต่อันนี้ได้ gauge แล้วก็เมื่อมังกรเลือดที่มีการ์ด soul ถูกโจมตีทำลายการ์ดลงสนามคู่แข่งหนึ่งใบ skill นี้ไม่ติด once per turn เพราะฉะนั้นถ้ามีสองใบยิงการ์ดสองใบเลย ดีมากเอาไว้ตั้งรับ ใช้คู่กับบัดดี้ไอซ์เมื่อกี้ที่มันยกเลิก skill แล้วตีเข้ามาเราก็ยิงการ์ดเขา เป็น combo ที่นรกมาก ต่อไปเป็น Shadow Serve อาจจะอ่านผิดบางไว้นะ อันนี้บอกว่า เมื่อ monster สนามคู่แข่งถูกทำลายแล้วเรามีมังกรเลือดในสนามจะได้ gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบใช้ได้แค่ turn ละครั้ง มี move เอาไว้เพิ่ม gauge กับจั่วครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะ deck นี้ผมเน้นแบบว่า monster size 3 key หลักอยู่ช่องกลางนะ ต่อไปเป็น V Aqua บอกว่า call cost เอาการ์ดมังกรเลือดจาก drop zone เข้า soul แล้วก็เมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลาย ได้รับ2 gauge กับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ใช้ skill ได้แค่ turn ละครั้งมี soulguard เอาไว้เพิ่ม gauge ฮะเพราะ deck นี้ใช้ gauge เยอะมาก โดยเฉพาะไซส์3ต่อไปเป็น Dead World บอกว่าเมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายแล้วเรามีมังกรเลือดใบอื่นในสนาม คู่แข่งจะต้องทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ใช้ skill นี้แค่ turn ละครั้ง ตัวนี้มันเอาไว้ทิ้งมือคู่แข่งเพราะว่าบางทีเราเจอ deck มือเยอะเราต้องตัดมือเขาบ้าง monster จบแล้วต่อไปเป็นเวทมนต์ใบแรกเป็นกาซีออสโซบอกว่าร่ายได้เมื่อมีมังกรเลือดในสนาม ดูการ์ดสามใบบนสุดของกอง เอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge เอาอีกหนึ่งใบหนึ่งใบขึ้นมือ ส่วนอีกหนึ่งใบจะเอาทิ้งลง drop หรือว่าเอาการ์ดนั้นเข้า soul ของมังกรเลือดก็ได้ ใช้แค่ turn ละครั้ง ใบนี้ดีมากต้องใส่สี่บังคับใส่สี่ต่อไปเป็นทาบูริโชบอกว่าชาร์จ2 gauge ถ้าหากในสนามเรามีมังกรเลือดที่มีไซส์3อยู่ จะได้พลังชีวิต2หน่วยและจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใส่สี่เพราะว่าไว้ฟาร์มได้นะ ต่อไปเป็น Infinite Phantom ใบนี้ดี ถ้าผมที่ผมใส่3เพราะว่ามันที่ไม่พอ มันบอกว่าได้เมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายใน turn นั้น แล้วเรามีมังกรเลือดในสนาม เคาน์เตอร์จั่วการ์ดสองใบ แล้วก็ถ้าได้พลังชีวิต2หน่วยด้วย ดีมาก แต่ว่าใส่แค่3เพราะว่าที่ไม่พอจริง ต่อไปเป็นเอเลแกนเตอร์เอเลแกนเต้เออได้เมื่อ monster เผ่ามังกรเลือดถูกโจมตีจ่ายหนึ่ง gauge เอ้ยไม่ดิ มันบอกว่าเมื่อเราถูกโจมตีแล้วก็มีมังกรเลือดในสนามจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีและทำลายการ์ดที่โจมตีเข้ามา ก็คือถ้าตัวอะไรตีเข้ามาก็จะโดนสวนกลับไป อย่างกรณีที่ สมมุติว่าอย่างนี้นะ Bloody Eye กับ ตัวนี้ก็ได้อะ สมมติว่าใบนี้ตี Bloody Eye เราใช้ใบนี้ ก็สวนเขาตาย ประมาณนี้ครับ ก็คือมันทำลายใบที่ตีนะ ก็คือ item ตีมาก็ทำลายได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการที่โอเคมาก ใส่มา4ใบ เพราะ deck นี้ผมบอกก่อน deck นี้ไม่มี Dragon Shield นะ ต่อไปเป็น Dragon Wall ของกาก้า แต่ว่าที่ใส่มาเพราะว่ามันดี ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ skill คืออะไร แต่อ่านให้ฟังแล้วกัน call cost ถอด soul จากการ์ดหนึ่งใบในสนามและจ่าย1 gauge counter ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างใต้ล่าง ความสามารถแรกเลือกการ์ดในสนามคู่แข่งหนึ่งใบเลือก monster สนามคู่แข่งหนึ่งใบ ถอด soul ทั้งหมดและทำลายการ์ดนั้นทิ้ง skill ที่2ก็คือทำลายการ์ดหนึ่งใบ ถ้าทำลายได้จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ deck นี้ soul มันเยอะอยู่แล้ว เราเอาไว้ถอด soul เพื่อทำอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปเป็น เซริโอโซ เป็นบ้านเซตที่ต้องมีจริงๆ เพราะว่า เป็นบอกเซตแล้วก็มังกรเลือดในสนามเราได้ power กับ defense บวกอย่างละพัน แล้วก็มังกรเลือดในสนามเราไม่สามารถถูกทำลาย และความสามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการคู่แข่ง เพราะถ้ามันเจอ deck ด้วยกันเองอ่ะมันจะถูกทำลายได้ เราก็ต้องเอาวันนี้มาแก้ก่อน อ๋อ ผมอ่านผิดทุกคน มันบอกว่า skill ความสามารถไม่ถูกยกเลิก และ soul จะไม่ถูกถอด ผมพูดผิดนะ ต่อไปเป็น Design Mirage บอกว่าเคาน์เตอร์เลือกมังกรเลือดสนามเราหนึ่งใบ เมื่อการยกเลิกการทำลายได้ heal 2หน่วย ใส่2ใบ จบแล้วเวทมนต์ ต่อไปเป็น item ก็จะใส่แค่แบบเดียวก็คือ Dash Sharing Ring ชื่ออาจจะแปลกๆหน่อย <laughs> Equip cost จ่าย1 gauge กับพลังชีวิต1หน่วย แล้วก็ การ์ดใบนี้สามารถตีได้ไหมมีช่องกลาง แล้วก็ monster มังกรโลหิตทุกใบไม่สามารถถูกทำลาย แล้วก็ ความเสียหายที่มาจาก skill จะลดลง1ซึ่งใบนี้เอาไว้แก้ deck ด้วยกันเองได้ อย่างที่บอก เพราะว่า deck ด้วยกันมันสวนกันเอง มันก็จะไม่ตาย เพราะมันบวก skill ให้อยู่ ใส่4ต่อไปเป็น Lost World ใช่ deck นี้ยังต้องใส่ Lost World อยู่ ถ้าใครดูคลิปมังกรมิติผมไปแล้วก็จะรู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าผมจะพูดแล้วกัน ก็คือ สามารถใส่ได้ทุก flag ใส่ได้แค่ไม่เกิน2ใบ แล้วก็ การนี้สามารถใช้ Lost Vader ได้ แล้วก็ skill ของมันก็คือ เมื่อจบ turn คู่แข่งจ่าย2 gauge แล้วก็ เอาเลือก flag ของเรา1ใบ เอาการนี้วางทับ flag นั้น แล้วก็เอา Lost Deck เข้ามา Lost Deck ก็คือ deck ดำ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ แล้วก็ ผมจะไม่รีวิว Lost World แล้วกัน เพราะว่า Lost World มีอยู่ในคลิปที่แล้วอยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck มังกรเลือด ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า deck เนี้ย เป็น deck ที่ผมจะเล่นเป็นหลักเลยนะ เพราะว่ามันโหดมาก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้โห ปิดไม่โดน